สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ กันยายนนะครับ ว่าความรักของชาวราศีตุลจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีตุลกันเลยดีกว่านะครับ เป็นไพ่ของเด็กถือไม้เท้าหรือว่า Page of Wands เข้ามา เจนภาพของคนหนึ่งที่เขาเริ่มเหมือนกับถือไม้เท้าแล้วเหมือนกับตะโกนออกไปข้างหน้า มองเห็นเส้นทางข้างหน้าที่มันผ่านพ้นการเดินทางที่เหน็ดเหนื่อยไปแล้ว เหมือนกับเจอจุดที่มันแบบเนี่ยมันเจอทางเข้าเจอทางออก เจอสิ่งที่มันเหมือนกับจุดพักจุดจุดเป็นครอบครัวของเขาอะ ฉะนั้นไพ่ใบแรกใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนกันยายนแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ กันยายนเลยว่าเหมือนคุณเริ่มเจอปลายทาง เหมือนคุณเจอเริ่มมองเห็นทางออก เริ่มมองเห็นแสงสว่าง เริ่มเจอเส้นทางของคุณแล้ว ฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงตัวตนของชาวราศีตุลที่มีคนเข้ามาให้ความสนใจ ถือไม้เท้าในมือเห็นไหมครับ ได้พบเจอความรักที่มันสวยงาม พบเจอเส้นทางของความรักที่มันเป็นบ้านเป็นครอบครัวมากขึ้น ดีขึ้น มีใครสักคนหนึ่งกู่ร้องตะโกนบอกคุณว่า เฮ้ยเขารักคุณนะ คุณมาอยู่ที่นี่สิ มีการเปิดรับพลังงานแห่งความรักที่มันดีๆเข้ามา ฉันไพ่เด็กถือไม้เท้าไปนี้ขอทำนายเลยว่าชาวราศีตุลคือการเปิดรับสิ่งดีๆ การเปิดรับพลังงานดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับ เริ่มเจอหนทาง เริ่มเจอทางออก ใครที่มีปัญหาอยู่เนี่ย ก็เห็นไหมครับว่าแมวตัวหนึ่งเดินกลับมาด้วย ความซื่อสัตย์ความจริงใจของคุณเนี่ย เหมือนคุณได้รับความรักของคุณกับตัวเองกลับมา ไปโฟกัสเรื่องชีวิตตัวเอง ไปโฟกัสเรื่องการงานการเงิน ฉันเด็กถือไม้เท้าที่หมายความว่าดวงชะตาการงานการเงินของชาวราศีตุลในช่วงเดือนกันยายนด้วยเช่นกัน เริ่มมองเห็นหนทาง เริ่มมองเห็นความก้าวหน้า เริ่มมองเห็นสิ่งที่เหมือนกับจุดมุ่งหมาย ความสำเร็จนะครับ เจอทางที่ออก เจอทางที่ดีแล้ว เริ่มเห็นว่าความก้าวหน้าในชีวิตแล้ว โดดเด่นเรื่องการที่เขาเรียกอะไรอะ เส้นทางอะไรเงี้ยนะครับ การเดินทาง การงาน การเดินสาย ชีวิตก้าวหน้าอะไรเงี้ย ค่อนข้างจะเป็นแบบนั้น ไพ่ใบต่อมา พอคุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เป็นเด็กถือไม้เท้าหมายความว่าช่วงได้รับการสนใจ ได้เริ่มความรับ พบเจอความรักดีๆเข้ามาเป็นครอบครัวมากขึ้น เจอที่ของคุณแล้วเนี่ย ไพ่สองเหรียญครับ ไปที่สองหรือ Two of Pentacles เข้ามา เห็นภาพของผู้ชายคนนึงเขาถือเหรียญในมือแล้วเหมือนกับวนไปวนมาคิดไปคิดมาเนี่ย แล้วเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับเขาเพิ่งรู้ว่าคุณเนี่ย คุณคือสิ่งที่มีคุณค่าของเขาอะ ฉัน Two of Pentacles หมายความว่าชาวราศีตุลในช่วงนี้เหมือนกับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เจอพลังงานดีเปิดรับสิ่งดีๆ มีการเปลี่ยนแปลงที่เหมือนกับไปสู่ชีวิตที่มีเป้าหมาย มีครอบครัวมีความรักที่มั่นคงมากขึ้น แต่คนรักของคุณเนี่ยมีไพ่สองเหรียญหมายความว่าคนที่เขาทำผิดพลาดกับคุณไปเช่นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน การนอกใจ นะครับการโกหกหลอกลวงนะครับการที่เหมือนกับทำร้ายคุณโดยที่ไม่เห็นค่าคุณเลยในวันนั้นน่ะทั้งที่เหมือนกับใส่ชุดเดินทางมาด้วยกัน ผ่านคลื่นทะเลมาด้วยกัน เดินทางมาด้วยกันลำบากมาด้วยกันผ่านปัญหามาด้วยกันเนี่ยแต่เขากลับมองว่าคุณไม่มีค่าแต่เขากลับทิ้งคุณไปไปเลือกสิ่งอื่นมากกว่าไปเลือกผลประโยชน์มากกว่าไปเลือกคนอื่นที่มองเห็นคนอื่นดีกว่าเราอะ สิ่งเหล่านี้คือไพ่สองเหรียญหมายความว่าคนรักที่เลิกราหรือทำให้คุณเนี่ยเจ็บปวดหรือเสียใจเนี่ยเขายังไม่ลืมคุณนะ ฉัน Two of Pentacles หมายความว่าผมทำนายเลยว่าคนที่เลิกรากับชาวราศีตุลมีปัญหาคุณไปเนี่ยเขายังไม่ลืมคุณเขายังคงจดจำคุณอยู่นะครับเขาอาจจะไปมีคนอื่นนอกใจหรือทำอะไรที่มันผิดพลาดกับคุณไปเช่นการทะเลาะเลิกรากันไปเนี่ย สองเหรียญหมายความว่าเขารู้แล้วว่ามันเหมือนกับการกลับมาคิดได้ทีหลังการกลับมาเหมือนกับนึกสติ เพิ่งรู้ตัวนะครับว่าสิ่งที่คุณมีเนี่ยมันคือเด็กถือไม้เท้า มันคือสิ่งที่มันมีคุณค่ามีความหมายไม่มีใครแทนที่คุณได้เขาเพิ่งรู้ตัวว่าไม่มีใครแทนที่คุณได้ไม่มีใครรักเขาเท่าคุณน่ะ ฉัน Two of Pentacles กับไพ่เด็กถือไม้เท้าหมายความว่าคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแต่เวลาคุณมีปัญหาหรือคุณเสียใจเนี่ยเขากลับไปเลือกสิ่งอื่นไปเลือกผลประโยชน์มองคุณไม่ดีมองคุณไม่มีค่าอะไรมองคุณเป็นปัญหาแต่พอคุณเริ่มมีการงานการเงินหรือมีความรัก move on มีชีวิตที่ดีกว่าที่ผ่านมาที่ผมทำนายให้แล้ว เขากลับมาทบทวนแล้วกลับมา Wheel of Fortune ขอโทษครับกลับมาสองเหรียญเนี่ยเครื่องหมายแห่งการ Infinity อ่ะ นะครับเครื่องหมายแห่งการหมุนเวียนวงเวียนที่แบบไม่มีวันจบสิ้นน่ะผมเลยนะว่าวันคนรักของคุณเนี่ยสุดท้ายเขาจะจดจำคุณเขาจะไม่มีวันลืมคุณหรอกเพราะไม่มีใครรักเขาหรือดีกับเขาเท่ากับที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาผ่านอะไรกันมาเยอะเท่าคุณนั่นเอง ก็เลยตอบว่าช่วงนี้มีใครสักคนหนึ่งที่มีปัญหาทะเลาะกับชาวราศีตุลไปเนี่ยคนที่มีปัญหาสุดท้ายเขาจะคิดได้นะ พอไพ่สองเหรียญขึ้นมากับไพ่ใบที่สามเนี่ย ขึ้นมาว่าพระราชาถือดาบ The King of Swords เห็นภาพของคนคนหนึ่งที่ถือดาบในมือเห็นไหมครับแล้วเหมือนกับเขาไปไหนจากคุณไม่ได้เขากลับมานั่งเจ็บปวดทีหลังเขากลับมานั่งเหมือนกับ พยายามต้องการโกรธแค้น นะครับเหมือนกับจ้องคุณเหมือนกับมองถึงคุณว่าเอ้ยเขาทำร้ายคุณไปนะเขาถือดาบในมือนะเขากลับกลายเป็นคนที่เจ็บปวดแทนคุณ พอไม่มีคุณแล้วเขาก็เจ็บเพราะเขาเห็นว่าคุณเนี่ย มีความสุข เนี่ยไพ่เด็กถือไม้เท้ามีชีวิตที่ดีไปเจอคนที่ดีกว่าเขาไพ่ใบนี้คือการทำนายตรงๆเลย ไปเจอคนที่ดีกว่าเขากำลังจะไปได้ดีกำลังจะมีความสุขกำลังจะไปอยู่ในที่ของคุณเองไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินมีความรักที่ดีเข้ามามีคนเข้ามาสนใจคุณเนี่ย เขาก็เจ็บนะเขาเห็นคุณไม่สนใจเขาก็เจ็บนะ ฉันคิงถือดาบหรือพระราชาถือดาบใบนี้บอกชาวราศีตุลย์ท่านว่าคนที่เผลอพลั้งทำร้ายคุณไปเนี่ยเหมือนเขาเคยโบยบินเขาทำร้ายคุณได้ แต่พอคุณกำลังจะไปเจอสิ่งที่ดีมีความสุขหรือไปจากเขาแล้วเนี่ยเขากลับมานั่งเจ็บมานั่งแบบทุกข์ใจมานั่งเหมือนกับเสียใจกับสิ่งที่เห็นว่าคุณกำลังจะไปได้ดีเพิ่งมารู้ตัวเพิ่งมาเสียดายตอนนี้ ฉะนั้นพระราชาถือดาบหมายความว่าคนที่เขาทำร้ายคุณไปต้องการกลับมาแก้ไขต้องการกลับมาแบบรักษาต้องการกลับมาวนเวียนนะครับหมายถึงไพ่สองเหรียญด้วย กลับมาให้ความสนใจคุณกลับมาแบบเสียดายคุณกลับมาคิดได้และมีการมองถึงการที่ขอความช่วยเหลือขอความเห็นใจอะนะครับแต่คุณเนี่ยเด็กถือไม้เท้า มันคือการที่เปิดรับสิ่งดีๆมันคือการ move on มันคือการเจอสิ่งดีๆบนเส้นทางของชีวิตแล้ว ก็เลยทำให้ว่าชาวราศีตุลในช่วงนี้ เดือนกันยายนนะครับมันเหมือนกับไพ่ของการที่เป็นเด็กถือถ้วยมาก่อนใบนี้เดี๋ยวข้ามนะครับข้ามไปแป๊บหนึ่งเด็กถือถ้วยในที่นี้หมายความว่าความรักของคุณในช่วงของเดือนกันยาเนี่ยมันคือความรักที่คุณได้เห็นไหมถือถ้วยในมือเลยอะ มันผ่านน้ำซัดมันผ่านคลื่นซัดมันผ่านน้ำตาผ่านความเจ็บปวดเสียใจถามว่าคุณเคยรักใครสักคนหนึ่งมากแค่ไหนอะ สิบดาบ เนี่ยรักเหมือนเจียนตายรักเหมือนตายทั้งเป็นเคยอกหักเสียใจหนักมากเคยเสียใจกับความรักที่เคยแบบ พยายามรักษาความรักเห็นไหม เห็นดอกไม้เห็นความรักก็พยายามเจ็บพยายามเสียใจไม่ไปไหนจากเขามานานจนตัวเองเนี่ยถูกทิ้งจนตัวเองเหมือนกับไม่เหลืออะไรแล้วโดนปล่อยให้ตายแห้งตายโดนปล่อยให้ตายทั้งเป็นอย่างเงี้ยเลยอะ ฉันสิบดาบหมายความว่าความรักของชาวราศีตุลที่เจ็บปวดเสียใจหรือถูกทิ้ง คุณรักเขามากนะคุณถึงเจ็บขนาดเนี้ยถึงเจ็บเจียนตายขนาดเนี้ยมันเหมือนกับเราผ่านพ้นความตายผ่านพ้นความเจ็บปวดไป แล้วเด็กถือถ้วยหมายความว่าการฟื้นคืนชีพเพราะคุณเจอคลื่นซัด คุณเจอคนที่เหมือนกับทำร้ายคุณจนน้ำตามันไหลจนเหมือนกับมันเจ็บไปทั้งหัวใจมันแบบพัดผ่านปัญหาไปแล้วอะ ฉะนั้นเด็กถือถ้วยนี้ที่หมายความว่าจะคนคนนึงกลับมายิ้มกลับมามีความสุขกลับมาอยู่ได้ตัวของเราเองและเด็กถือถ้วยคือการพบเจอถือถ้วยในมือหมายความว่าพบเจอความอุดมสมบูรณ์เพิ่มเจอการเปิดรับสิ่งดีเปิดรับสิ่งดีหมายความว่าชาวราศีตุลช่วงนี้มีโอกาสได้รับความรักความเมตตาคุณอาจจะพบเจอความรักที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิมเช่นการสร้างครอบครัว การอุปถัมภ์ นะครับการรักกันเหมือนกับมีครอบครัวมีลูกมีบุตรพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นแบบวางแผนชีวิตวางแผนอนาคตด้วยกัน ท่านชาวราศีตุลในช่วงเดือนกันยายนหมายความว่าชีวิตของคุณช่วงนี้ อุดมสมบูรณ์ก้าวหน้าทั้งเรื่องการงานนะครับชีวิตมองถึงอนาคตวางแผนชีวิตและพบเจอเด็กถือถ้วยหมายความว่าพบเจอคู่ชีวิตพบเจอรักแท้ที่วางแผนการสร้างครอบครัวด้วยกันมีโอกาสมั่นหมายมีโอกาสมีบุตรและก้าวหน้าเรื่องของการที่วางแผนอนาคตวางแผนครอบครัวจากนี้ไปเหมือนกับได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆถึงขั้นแบบ คิดวิเคราะห์วางแผนการเงิน นะครับชีวิตถึงขั้นแบบแต่งงานถึงขั้นแบบอยู่บ้านซื้อบ้านซื้อรถอะไรเงี้ยช่วงนี้เป็นแบบนั้นกับคนรักที่เข้ามาสนับสนุน support คุณ ฉะนั้นช่วงนี้นะครับในเดือนกันยายนตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ ชาวราศีตุลมีโอกาสถึงขั้นแบบพบเจอความอุปถัมภ์พบเจอความรักความเมตตาการช่วยเหลือผ่านพ้นความทุกข์ผ่านพ้นความเสียใจไป แต่ใครก็ตามที่ถูกคลื่นซัดมาและสิบดาบหมายความว่าเจ็บปวดเสียใจเนี่ยไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคนรักที่กลับมาถือถ้วยในมือหมายความว่ากลับมาขอโอกาสกลับมาเห็นว่าคุณหน้าตาดีขึ้นกลับมาเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณว่าคุณดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเลยนะทั้งเรื่องการงานการเงินชีวิตอะไรหลายๆอย่างเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันขึ้นเก้าไม้เท้าหรือ Nine of Wands ผมแนะนำว่าเดือนกันยายนคือเก้าไม้เท้าหมายความว่า กันยามันผ่านปัญหา มันผ่านความทุกข์มันผ่านมาเยอะเพราะเราเนี่ย เก้าไม้เท้าเคยสู้เพื่อความรักเคยต่อสู้ทุกวิถีทางเคยทำทุกอย่างเพื่อความรักและจนเหมือนกับรู้เหมือนกับตัวเองว่าสู้อยู่คนเดียวอะเท่าไหร่มันก็ไม่พอรักเท่าไหร่มันก็ไม่พอสำหรับใครสักคนหนึ่งสักทีหนึ่ง ก็เลยตอบว่าความรักของชาวราศีตุลเนี่ยคุณเหมือนกับคนที่เวลารักใครก็รักมากสู้เต็มที่ สู้จนรู้ตัวว่าเอ้ยเราสู้อยู่คนเดียวสู้จนเหมือนกับเราสู้แล้วเหมือนกับมันออกมาได้แล้วหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆเพราะเจ็บมาเยอะทนมาเยอะไม่ได้หมดรัก แต่หมดแรงนั่นเองครับ ฉันก้าวไม่ทำหมายความว่าการออกมาจากปัญหาเพราะคุณทำดีที่สุดเพราะคุณทำทุกอย่างเพราะคุณทำเต็มที่แล้วไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงแต่คนรักของคุณกลับมาคิดทบทวน กลับมาคิดถึงคุณในวันเวลาที่มันผ่านพัดไป คุณออกมาก็จริง แต่ความรักไม้เท้าต่างๆเนี่ยคุณทิ้งไว้มากมายคุณทิ้งไม้เท้าให้กับเขาเต็มไปหมดคุณทิ้งความมั่นคงความจริงใจการช่วยเหลือดูแล นะครับการผ่านอะไรมาด้วยกันเนี่ยมันคือสิ่งที่เขาเหมือนกับเขาเพิ่งคิดได้ว่าเขาไม่น่าทำแบบนี้กับคุณเลยอ่ะเขาเห็นคุณไปได้ดีเขาเห็นคุณมีความสุขเขาเห็นคุณไม่สนใจ เขาก็เจ็บเขาก็เสียดายเขาก็เพิ่งรู้ตัวนะเขาเพิ่งได้สตินะ ก็เลยแนะนำว่าชาวราศีตุลถ้าเกิดใครเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปไม่เกินสามเดือนสี่เดือนเนี่ยในกรณีแบบสี่ถ้วยหรือ Four of Cups เป็นไพ่ของการแนะนำชาวราศีตุลในเดือนกันยายนว่าใครที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปไม่เกิน สามสี่ เดือนสองเดือน ลองส่งคลิปนี้เห็นไหมถือถ้วยในมือคุณอาจจะคิดว่าส่งไปแล้วไม่ได้อะไรแต่หลายคนส่งไปแล้วมีการกลับมาคืนดีกันจริงๆและกลับมารักกันเข้าใจกันจริงๆฉัน Four of Cups ก็แนะนำว่าอาจจะมีการไม่ต้องส่งคลิปนี้ก็ได้ พูดกับเขาเองเอาความรักไปถามเขานะครับว่ารักเขาแค่ไหน นับเม็ดทรายทางทะเลก็รู้นับน้ำตาแห่งความเสียใจเนี่ยเราทุ่มเทไปเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจอะ ฉัน Four of Cups หรือไพ่สี่ถ้วยหมายความว่าใครที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไป แนะนำว่าอาจจะส่งคลิปนี้เพื่อให้เขาตื่นรู้เพื่อให้เขาเหมือนกับอย่าอย่ารักตัวเองอย่าเห็นแก่ตัวอย่าทิ้งกันไป นะครับนึกเสียว่าสงสารสงสารกันหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นใจกันหน่อยได้หรือเปล่าเห็นความรักกันหน่อยได้หรือเปล่าเห็นคุณค่าเห็นความเสียใจกันหน่อยได้ไหม มันยังไม่สายเกินไปนั่นเองครับ ฉัน Four of Cups ก็แนะนำว่าใครก็ตามที่เพิ่งเลิกรักกันไป ส่งคลิปนี้ไปยังรักษากันได้ยังคืนดีกันได้แต่ถ้าเกิดมันเกินห้าเดือนเกินหกเดือนเกินหนึ่งปีเกินสิบเกินหนึ่งปีเกินเก้าเดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ สี่ห้า เดือนขึ้นไปแล้วเนี่ย เก้าไม้เท้าก็สิบดาบหมายความว่าคุณไม่ต้องกลับไปแล้วแม้ว่าเขาจะกลับมาแม้ว่าเขาจะกลับมาเสียดายหรือกลับมาต้องการคุณเนี่ย แต่มันเจ็บอย่างที่ผมพูดไปแต่มันเสียใจมันผ่านความทุกข์ไปแล้วอะมันผ่านจุดที่เราจะกลับไปจมทุกข์ผ่านจุดที่เราจะกลับไปเสียใจผ่านปัญหามาไกลแล้วอะ ไพ่ใบนี้เลยบ่งบอกความรักของชาวราศีตุลว่าถ้าเกิดเราเจอความรักที่ดีถ้าเกิดเราเหมือนกับเดินออกมาไกลแล้วอยู่ได้แล้วเนี่ย เราอย่าหันกลับไปเจ็บหรือกลับไปเสียใจหรืออย่าไปทำอะไรอีกถ้าเกิดคุณเคยทำแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะไพ่สี่ถ้วยเหมือนรอคอยรับความรักเหมือนรอคอยเตือนสติเหมือนรอคอยให้เขาคิดเองให้เขาไปทบทวนเองไพ่ใบนี้บ่งบอกแบบนั้น จะเป็นการแชร์คลิปนี้หรือว่าบอกเขาเองหรือแท็กเขามาหรือส่งเพลงไปหาเขาก็ได้นะครับ ฉะนั้นไพ่ใบต่อมา เป็นไพ่ของ Four of Wands หรือสี่ไม้เท้า ทำนายความรักของชาวราศีตุลเลยว่าในเดือนกันยายนเนี่ยเหมือนกับความสุขความสมหวังของคุณเนี่ยมีการเฉลิมฉลองนะก็เรียกนะว่าช่วงนี้ชาวราศีตุลในท่านในช่วงเดือนกันยา พฤศจิกากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะครับเหมือนคุณจะพบเจอความสุขสมหวังเรื่องของการงานชีวิตคู่ครอบครัว คุณอาจจะมีการออกเดทการเฉลิมฉลองการการไปเที่ยวการมีการแต่งงานงานมงคลต่างๆที่เกิดขึ้นมา ถึงขั้นแบบหมายความว่าใครก็ตามมีครอบครัวมีลูกแล้วเนี่ยถึงขั้นสร้างครอบครัวใช่เช่นแบบไปซื้อบ้านอยู่ด้วยกันซื้อรถอยู่ด้วยกันวางแผนชีวิตที่ค่อนข้างจะมีความเป็นหลักเป็นแหล่งมากขึ้น ชั้นสี่ไม้เท้าหรือโฟร์ว่าหมายความว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลในช่วงนี้จนถึงสิ้นปีอย่างแน่นอนตั้งแต่นี้เป็นต้นไปก็มีแต่ความสุขมีแต่พลังงานดีเข้ามาแล้วเปิดรับสิ่งดีๆเปิดรับความรักดีๆ ฉันช่วงนี้ชาวราศีตุลผมเลยทำนายว่าคุณพบเจอความรักที่เป็นคู่ของคุณแล้วหรือว่าคนที่มีความรักที่ถึงขั้นแต่งงานคู่ชีวิตคนเข้ามาอุปถัมภ์ดูแลเมตตา support ช่วยเหลือเราเห็นคุณค่าเราเมื่อกับการกลับไปอยู่ความรักที่เขาเคยไม่เห็นค่าคุณเจ็บเจียนตายมันผ่านจุดที่เราจะกลับไปจมทุกข์มันผ่านความเสียใจผ่านปัญหาแล้วนะจากนี้ไปจะเจอสิ่งดีๆควรจะเปิดรับตัวเองควรจะเปิดรับสิ่งดีให้กับตัวเราเองไม่ผิดนะที่เราจะรับสิ่งดีๆไม่ผิดนะที่เราจะรักตัวเองไม่ผิดไม่ผิดนะที่เราจะมีความสุขเพราะเราทุกข์มาเยอะเจ็บมาเยอะมันไม่ผิดนะสำหรับคนคนหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะเลือกชะตาชีวิตตัวเองได้ มีสิทธิ์ที่จะกำหนดดวงชะตาตัวเองได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณไม่ใช่ขึ้นอยู่กับการทำนายอย่างเดียว นะครับทำนายให้แบบนี้แล้วก็เป็นคติเป็นการพูดหรือการแนะนำด้วยนะครับ ไพ่ใบต่อมา พบว่า The Justice เข้ามานะครับและไพ่ The High Priest หรือไพ่ The Hierophant โหสองใบนี้เป็นไพ่ของการที่เป็นคู่ชีวิตหรือนักบุญนักบวชเลย ก็จะตอบว่าคนรักของคุณเนี่ยสุดท้ายเขาเสียคุณไปถ้าเกิดมันไม่นานมากพอเนี่ยทำนายกันก่อนเลยนะครับว่าสุดท้ายคนที่สูญเสียคุณไปหรือนอกใจหรือทำร้ายคุณไปทำสิ่งที่ผิดกับคุณไปเนี่ย จะกลับมาแก้ไขเพราะ The Hierophant กับไพ่ The Justice หมายความว่าคำสัญญาที่มีต่อการการแต่งงานคนรักที่เหมือนกับศีลเสมอกันหรือเคยดีต่อกันมาก่อนเนี่ยสุดท้ายเขาจะได้สติและกลับมาเป็นคนดีคนเดิมกลับมาคิดได้ นะครับฉะนั้น The Justice กับ Hierophant หมายความว่าการกลับมาเป็นเพราะมันเป็นคู่กันนะมันเป็นคู่รักเป็นคู่แท้นะครับหรือถ้าเกิดมันนานไปแล้วเนี่ยแสดงว่าคนคนนั้นเป็นคู่เป็นคู่กรรมมันกลับมาไม่ทัน ก็ถือว่าเราสูญเสียคนที่มันเป็นเป็นกรรมออกไปจากชีวิตสูญเสียคนไม่ดีไปจากชีวิตเพราะเราให้เขาเต็มที่เพราะเราเคยรักเคยทุ่มเททุกอย่าง เคยผ่านมาเวลา นะครับเคยทำอะไรมาด้วยกันมากมายแล้ว ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมากับชาวราศีตุลหมายความว่าการเป็น The Justice สี่ไม้เท้าและ The High Priest คือ The Hierophant ทั้งหมดทั้งหมดให้สามใบนี้หมายความว่าการพบเจอถึงขั้นแบบที่ผมพูดไป The Justice นี่ชัดเจนแล้วกับ Hierophant เนี่ย การแต่งงานเนี่ยเห็นไหมการมั่นหมายผูกข้อไม้ข้อมือหรือการสร้างครอบครัวที่พบเจอรักแท้ครอบครัวคู่ชีวิตคู่แท้ของคุณเลยนะเปิดรับคู่แท้เปิดรับสิ่งดีพบเจอคู่แท้พบเจอรักแท้พบเจอคู่ชีวิตนะครับหรือคนรักที่เลิกลาไปสุดท้ายถ้าเกิดมันไม่นานมากพอถ้าเขาเป็นคู่ของคุณจริงๆเนี่ยไม่เกิน สองถึงสี่ เดือนเนี่ย ส่งคลิปนี้แชร์คลิปนี้หรือทำแบบที่ผมพูดไป ยังไงมันก็เสียกันไปไม่ได้หรอกเพราะเขาจะรู้ว่านี่คือรักแท้ของเขาเขาจะกลับมาเพราะนี่คือคู่แท้คำสัญญาสิ่งดีที่มีให้ต่อกันครับ ฉันไพ่ The Justice กับไพ่ Hierophant หมายความว่าความรักที่สุดท้ายเนี่ยขอให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งดีๆเชื่อมั่นในความรักแท้เชื่อมั่นในการกระทำของตัวเองเอาไว้เพราะถ้าเกิดมันใช่เนี่ย เขาจะกลับมาตอนที่คุณยังรักอยู่กลับมาตอนที่ยังรอกลับมายังเป็นสิ่งดีของกันและกัน แต่ถ้าเกิดมันเกินไปแล้วมันสายเกินไปแล้วเนี่ย คุณก็หลุดพ้นจากเวรกรรม คุณจะเจอคู่รักของคุณจะเจอสิ่งดีๆจากคุณเปิดรับพลังงานดีๆเปิดรับสิ่งดีๆนั่นเองนะครับ ฉะนั้นไพ่ Oracle ครับ แนะนำชาวราศีตุลย์หลายท่านเนี่ยว่า Obsession the Red Shoe ครับหมายความว่าเหมือนกับคุณเป็นเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ชอบเดินทางชอบใส่รองเท้าที่เรารักอะเรารักใครก็รักมากเลยนะรักจนบางทีเราก็แบบมีความสุขกับมันมากๆไม่คิดว่าจะเจ็บไม่คิดว่าจะเสียมันไปอะ แต่สุดท้ายความรักที่คุณเคยรักเนี่ยบางทีมันก็ทำร้ายคุณ ก็เลยตอบว่าคนรักของคุณเนี่ย นะครับถ้าเกิดมันคือสิ่งที่มันดีกับคุณจริงๆรักคุณจริงๆเนี่ย ยังไงก็จะกลับมาดีกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาเป็นของคุณนะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ของของเราเนี่ย นะครับเราอย่าไปหลงอย่าไปหลงผิดนะครับปล่อยไปตามเวรตามกรรมนะครับเปิดรับพลังงานดีๆมีความสุขผ่านความทุกข์นี้ไปให้ได้นะครับแม้ว่าเราจะรักมันแค่ไหนอะแต่มันไม่ใช่ของของเราไงมันก็ไม่ใช่อะนะแต่ถ้าเกิดมันใช่เรารักเขาขนาดนี้ ยังไงเขาก็จะกลับมาเป็นคู่แท้กลับมารักเรากลับมาเชื่อเรากลับมาเหมือนเดิมที่เคยรักเคยสนใจเคยเห็นคุณค่าของเรานั่นเองครับเพราะเราเป็นตัวจริงเราไม่ใช่ตัวเลือกเราไม่ใช่สิ่งของ ขอบคุณชาวราศีตุลทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ